หลังจากตอนที่แล้วที่ผมเข้าไนท์คลับลับแห่งหนึ่งแล้วไปเล่นเกมที่มีชื่อว่า Buckshot Roulette โดยกติกาของเกมนั้นจะมีลูกด้านอยู่แล้วก็ลูกจริงอยู่ปะปนอยู่ในปืนลูกซองแล้วก็ให้เรายิงวัดดวงกันผมก็ได้ใช้ดวงที่มีอย่างมากมายของผมเอาชนะเกมในวันนั้นมาได้แล้วก็ได้รับเงินรางวัลอย่างมากมายมหาศาลกลับบ้านแต่หลังจากจบเกมในวันนั้นผ่านมาได้ไม่ถึงเดือนผมก็ได้ข่าวลือว่าเขามีการจัดเกมเสี่ยงตายนี้ขึ้นมาใหม่โดยมีเงินรางวัลมากกว่าเดิมและกติกาของเขาก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยด้วยเพราะว่ารอบนี้เขา ใช้ระเบิด สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่ map ที่มีชื่อว่า Plunger Roulette ด้วยนะครับสำหรับ map นี้นะครับก็เป็น map ที่ ใช่ครับก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก Buckshot Roulette นั่นแหละนะ <laughs> สำหรับใครนะครับที่ไม่ได้โหลดเกมใน itch dot io เล่นนะครับก็สามารถเล่นในนี้ได้นะ ยินดีต้อนรับ อ่าแข่งสามรอบเหมือนกันด้วยว่ะแกรี่เหรอเขาชื่อแกรี่นะครับอ๋อมีโอ้ยเดี๋ยวมีสวิตช์จริงหนึ่งมีสวิตช์ปลอมสามเลยเหรอ คันโยกบางอันมันจะเชื่อมต่อกับระเบิด ฉันแนะนำว่าอย่ากดมันนะ ตอนนี้มีปุ่มแดงๆที่เราคืออะไรถ้าเกิดเรากดระเบิดนะครับคือมันจะมาระเบิดที่เราอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อมันคือสลับการเชื่อมต่อระเบิดนะครับไอ้เจ้าปุ่มปุ่มนี้โอเคถ้าผมกดไปก็อ่าปุ่มแดงนะครับไปแดงที่เขา ตอนนี้ระเบิดเชื่อมต่อกับฝั่งฉันแล้ว ตัวเลขบนปุ่มคือจำนวนครั้งที่เราสามารถสลับได้ แล้วมันมีสวิตช์ระเบิดแค่หนึ่งอะคุณผู้ชมแล้วผมจะดวงดีไปกดได้อันบึ้มไหมเนี่ยอ่าหนึ่งสองสามงั้นเหรอเอาเป็นอันอันนี้แล้วกันนะมันสะดุดตาผมตั้งแต่ตอนเริ่มเกมแล้วเว้ยไป อันนี้แหละ โอ้โหไม่ใช่กูว่าแล้วว่ากูไม่ได้ดวงดีขนาดนั้น เอ้า อ๋อก็คือว่าถ้าเกิดเขาไม่สลับการใช้ปุ่มแดงเนี่ยแล้วถ้าเรากดนะครับเราก็สามารถฆ่าตัวตายได้เลยเหรอแบบสามารถโดน damage เองได้ถ้าเกิดเราไม่สลับปุ่มแดงเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคือเมื่อกี้ดวงไอ้หมอนั่นมันดีแล้วเว้ยแต่แค่มันไม่ได้สลับระเบิดนะครับมาเชื่อมต่อที่เราเท่ากับว่าตอนนี้มันเหลือแต่สวิตช์ด้านแล้วนะครับเพราะงั้นเราก็กดแต่สวิตช์ด้านไปแล้วกัน ต่อไปนะครับมีจริงสองด้านสองว่ะ โอ้โห ดวง ดวงมัน คือดวงเขาดีนะเว้ยแต่แค่เขาไม่ได้สลับสวิตช์มาที่เราอะ เรามาทำอะไรที่มันน่าสนุกกันดีกว่าไหม เราจะได้ item ในแต่ละรอบเพื่อใช้ใน turn ของเรา สองชิ้นต่อรอบนะครับโอเคโอเคอ่าอันนี้เหมือน Buckshot Roulette นะครับได้ item อย่างแรกอ่าเดี๋ยวเป็นขยายว่ะเริ่มมาก็ได้ของดีเลยคุณผู้ชม แล้วโอ้โหกระป๋องเบียร์คือมันจะไปหลอกหลอนกูได้อีกเลยโอ้โหใน Buckshot Roulette เนี่ยผมได้แต่เบียร์อันนี้ก็คืออ่ามีสวิตช์จริงสองนะครับด้านสามโอเค อ๋อแต่ว่าเบียร์นี้มันทำงานไม่เหมือนเบียร์ของ Buckshot นะครับก็คือว่าเราจะสามารถสามารถกดปุ่มโดยที่แบบไม่ต้องรับความเสี่ยงได้ก็คือแบบประมาณว่า skip turn ไปเลยปะข้าม turn ของเราไปเลยนะครับน่าจะใช่น่าจะใช่แต่ก่อนอื่นเลยคือผมขอใช้แว่นขยายก่อนได้ไหมตอนนี้นะครับมีสวิตช์จริงสองแล้วก็สวิตช์ปลอมสามเพราะงั้นผมใช้แว่นขยายก่อน สองอัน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 นี้แล้วกันอันนี้ผมผมว่านี้แหละ ปลอมเหรอโอ้โหนี่ปลอมเนี่ยครับถ้าปลอมงั้นก็กดใส่ตัวเองไปเลยครับ อุ้ยอุ้ยของมันก็ปลอมเท่ากับตอนนี้เหลือจริงสองด้านหนึ่งเขามี item ค้อนนะครับแล้วก็กุญแจมือซึ่งผมยังไม่รู้นะครับว่าค้อนเนี่ยมันใช้ทำอะไรได้เว้ยส่วนกุญแจมือก็น่าจะเหมือนกันคือจับล็อกแล้วก็เล่นได้สอง turn เพราะงั้นผมจะสลับสวิตช์ไปที่ตัวเขาแล้วกันนะครับเพราะผมมั่นใจในการกดของผมครั้งนี้มากว่าปุ่มจริงมันอยู่ซ้ายสุดยังไงล่ะ แกใช่ไหมคือตัวจริงเนี่ย โอ้โหโอ้โดนคู่โอ้โหโดน เดี๋ยว คืออะไร เอาค้อนมาทุบ เอาค้อนมาทุบคืออะไร เกือบหลับแต่กลับมาได้ อ๋อคือมันคือเหมือนมีดด้วยคุณผู้ชมเหมือนมีดใน Buckshot คือไอ้เจ้าค้อนเนี่ยสามารถทำให้เป็นสอง damage ได้แล้วตอนนี้สวิตช์ที่เหลือสวิตช์เดียวก็คือสวิตช์จริง เฮ้ยเราก็ต้องมาเปลืองปุ่มสลับสวิตช์อีกนะครับไปกดไป ชึบ เอาไปเอาไปหนึ่ง damage แกน่ะ ตอนนี้เลือดแกรี่เหลืออยู่สามนะครับเลือดเราเหลืออยู่สอง รอบนี้จะได้เป็น item อะไรนะขอ item ดีๆได้ไหมไม่ขอไอ้เจ้ากระป๋องเบียร์นี่ได้ไหม ฮึบโอ้โหกุญแจมือสวยอีกอย่างหนึ่งขอเป็นค้อน โอ้โหกุญแจมือโซ่แซ่กุญแจมือมาเต็ม มีสวิตช์จริงโอ้โหมีสวิตช์จริงหนึ่งเองเหรอ อ๋อจริงด้วยนะครับก็คือแบบข้าม turn ไปเลยโดยไม่มีความเสี่ยงมางั้นผมใช้บ้างกินเข้าไปครับผมเฮ้ยแต่เราไม่รู้เลยป่ะว่าสวิตช์นั้นมันคือสวิตช์อะไรอะ บางทีแล้วอันที่ผมแล้วก็เขากดไปเนี่ยมันอาจจะเป็นสวิตช์จริงแล้วก็ได้นะครับ มางั้นเรามากดกันแบบเฉยๆสรุปว่า turn เมื่อกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย โอเคโอ้โหได้เบียร์ แล้วก็โอ้ยเว้นขยายสวยอยู่ มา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 ขอแบบสวิตช์จริงเยอะๆอ่านี่ให้สองต่อสองแล้ว อือหือมันส่องแล้วมันส่งไงเฮ้ยอย่านะมันบอกว่าน่าสนใจดีนี่คืออะไร โอเคเท่ากับว่าตอนนี้ครับเหลือจริงอยู่สองเหลือปลอมอยู่หนึ่งไหมคุณผู้ชมมางั้นผมก็โซ่แทรกกุญแจมือเลยแล้วกันสลับ turn ก่อนชแวบมาแล้วแกก็โดนล็อกสองแหละนะ แล้วผมก็ส่องครับเอาเป็นอันนี้อันนี้ที่ผมสงสัยเนี่ยครับคือผมจะกดอันนี้ไปอันซ้ายสุดเนี่ยว่ามันคือสวิตช์จริง โอ้โหใช่จริงด้วยเพราะงั้นก็โชคดีนะครับพี่ ไม่ต้องลุ้นแบบนี้ไม่ต้องลุ้นต่อไปนะครับเราเล่นได้อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอย่างนั้นเหรอระหว่างซ้ายกับขวา ผมก็ยังเชื่อมั่นในอันซ้ายไว้คุณผู้ชมมา เอ้า เรามาดู item ต่อไปกันดีกว่า ชึบอุ้ยแว่นขยายสวยจัดขอค้อนอุ๊ยอะไรอะ ผ้าพันแผลเหรอ รูปร่างหน้าตาของผ้าพันแผลนะครับน่าจะเอามาฮิวเลือด รอบนี้มีจริงหนึ่งนะครับแล้วก็ปลอมสามโหทำไมมันได้สวิตช์จริงน้อยจังอะโอเคสามารถฮิวได้นะครับหนึ่งหลอดเลือดฮิวก่อนเลย ขึ้นมานะครับอ่าแค่นี้เราก็ได้เปรียบมันแล้ว แล้วเราก็เอาแว่นขยายส่อง ผมว่ามันน่าจะอยู่อันซ้ายสุดเหมือนเดิม มาเรามาดูกันดีกว่า อุ้ยไม่มีว่ะ โอ้โหแย่แล้ว ถ้าไม่มีแบบนี้เราก็กดเข้าตัวเองไปเลยครับ โอ้ยมันก็รอดว่ะไอหมอนี่มันก็รอด ผมใช้กุญแจมือใส่เขาแล้วกันนะครับผมอยากจะเล่นนะครับสองสวิตช์นี้ถ้าเราโชคดีนะครับเราจะเสียปุ่มในการสลับสวิตช์แค่ปุ่มเดียวเว้ยก็คือปุ่มนี้โชคดีที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือผมต้องกดโดนระเบิดนะครับโอเคงั้นเป็นปุ่มนี้แล้วกันนะปุ่มนี้แหละระเบิดระเบิดแน่นอน เออสวยเออเราโชคดีอยู่เราโชคดีอยู่ตอนนี้เลือดมันเหลือเลือดเดียวส่วนนี้ก็จะเป็นด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็กดเข้าตัวเองไปเลย ผ้าพันแผลมาหนึ่งว่ะสวยงาม แล้วก็อุ้ยได้ค้อนแล้วโอ้โหได้ค้อนเล่นกับเขาแล้ว สวิตช์จริงสองปลอมสามรอบนี้ โอเคเขาฮิวเลือดไปหนึ่งว่ะ แล้วก็ใช้เบียร์อีกหนึ่ง แล้วก็ใช้เบียร์หนึ่งครับ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าปุ่มที่กดไปเนี่ยมันเป็นปุ่มจริงหรือปุ่มปลอม กดไป อุ้ยเขาใช้เบียร์อีก อุ้ยไอหมอนี่ไอหมอนี่มันเอาสุดโอเครอบนี้เหลือหนึ่งต่อหนึ่งสวิตช์ว่ะแล้วมันคือจริงหรือปลอมอะแย่แล้วไงแบบนี้คือผมจะลองกดเข้าตัวเองดีไหมวะ หรือว่าจะเอ้ย จะสลับไปแล้วก็แบบใช้ค้อนทุบแบบวัด damage ไปเลยดีถ้าเกิดผมดวงดีนะครับคือเขาโดนเข้าสอง damage เขาตายเลยนะเว้ยผมยังเชื่อในดวงของผมที่เหลือจาก Buckshot Roulette มา มาเอากันหน่อยวะเพื่อน มาเสี่ยงกันหน่อยแล้วกันทุบอันนี้ไปเลยอันนี้แหละกูมั่นใจ เออโอ้โอ้โอ้แล้วดวงผมไม่เยอะมือเรียบร้อยผ่านไปแล้วสำหรับ stage สองเข้า stage สามนะครับก็จะเลือดเยอะกว่าเดิมโอเคส่วน item ก็จะเป็นสี่อันนะครับต่อรอบ มาอันแรกนะครับเป็นขยาย อันที่สองกุญแจมือโอ้โหสวย มีแต่โอ้โหมีแต่ item ที่แบบมีประโยชน์ โอ้โหเบียร์โอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับเบียร์อันนี้รู้สึกว่าจะทำให้เราปลอดภัยดีเอ่อมีจริงสองนะครับปลอมสอง ราวแรกผมขอใช้เบียร์ก่อนเลยกันนะ โอเคเพราะว่าเขาไม่มี item แว่นขยายครับเขาไม่สามารถส่องได้เว้ย ว่าอันไหนมันจริงหรือปลอมยังไงล่ะแต่ โอ้ยแต่ลืมไปว่าเขามีเบียร์สองกระป๋องอะ ผมขอใช้แว่นขยายส่องแล้วกันนะเอาเป็นสองอันนี้แล้วกันอันนี้ผมสงสัยมาก อุ้ยอันนี้สวิตช์จริงครับคุณผู้ชม เราก็อย่าลืมที่จะสลับไปที่เขานะครับอ่าเพื่อให้วงจรสวิตช์มันติดแล้วเราก็บึ้มเลยครับผมไม่ต้องลุ้นครับพี่ยังไงพี่ก็โดนไปหนึ่งเลือด หน้าไหม้ไปขอเป็นค้อนได้ไหมรอบนี้ โอ้โหแว่นขยายสวยอยู่ขอเป็นค้อน โอ้กุญแจมืออีกแล้วขอเป็นค้อน โอ้โหเบียร์ค้อนค้อนเดี๋ยวพี่อันสุดท้าย โอ้ผ้าพันแผลได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้มีจริงสองนะครับแล้วก็ปลอมหนึ่งว่ะ รอบนี้ผมจะไม่ใช้แว่นขยายแล้วกันนะครับผมจะใช้เป็นกุญแจมือแทนเว้ยเพราะผมรู้สึกว่าไอ้สองสวิตช์นี้แหละมันคือสวิตช์จริงทั้งสองอันเลย เพราะงั้นเราจะเอาสอง damage นะครับประเคนให้มันยังไงล่ะ มา แกกดเลยหนึ่ง damage แรกอันกลางยังไงก็ใช่ โอ้โหแสดงว่าอันที่มันกดไปคือ คืออันจริงเหรอเนี่ยโอเคอันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวอันสุดท้ายคืออันจริงเว้ยคุณผู้ชมโอ้โหแล้วผมก็เลยต้องเสียปุ่มไปอีกปุ่มนึงอะ บุ้ม โอเค เสียกุญแจมือทั้งทีนะครับได้แค่อันเดียวอ่ะ อุ้ยได้ค้อนมาแล้วค้อนอีกค้อนอีกอันนึง โอ้ได้เบียร์ แล้วอีกอันนึงเป็น เป็นผ้าพันแผลว่ะ เราไม่มีที่วางเหลือแล้วนะครับอ๋อคือมันแทนที่ของกันไม่ได้หรอรอบนี้มีสวิตช์จริงสองปลอมสอง ส่วนผมจะระบายเบียร์ออกไปก่อนละกันเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่สามารถแทนที่ item ด้วยกันได้นะครับ มา กดอันซ้ายครับไม่รู้ว่าอันซ้ายมันเป็นจริงหรือปลอมด้วย แล้วเราก็เหลือเบียร์อีกกระป๋องนึงครับ skip turn ไปเอาเบียร์ออกไปให้หมดอึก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  แต่มันก็เท่ากับว่าเราเหลือที่วาง item แค่สองชิ้นเองอะดิ เอาเดี๋ยว เดี๋ยว คุณผู้ชม ดูเหมือนว่าเกมจะ bug ปะเนี่ย ผมกดเอา item ออกมาไม่ได้ โอ้โหแล้วกูเลยมาถึงนี่แล้วเกม bug ไงนะ
A few moments later.
หลังจากที่มันค้างเมื่อกี้ผมก็ได้ไปเล่นใหม่มานะครับแล้วตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณกว่ายี่สิบนาทีแล้วนะครับสรุปมันก็ค้างอีกเว้ยคุณผู้ชมคือมันไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรอ่ะดูดิ คือจะบอกว่าเป็นการดื่มเบียร์มากมันก็ไม่ใช่เนี่ยเพราะว่ารอบนี้ผมไม่ค่อยได้เบียร์เลยเว้ยแล้วมันก็กด item ไม่ได้นะครับกดอะไรไม่ได้เลย map นี้เป็น map ที่น่าสนใจดีนะครับแต่ว่ามันค้างแบบนี้มัน bug บ่อยแบบนี้คืออะไรอ่ะและด้วยความอยากรู้ของผมเนี่ยผมก็เลยไปหาใน YouTube ดูนะครับสรุปว่ามันไม่มีตอนจบแบบเนื้อเรื่องอะไรเลยนะครับจบมันก็จบไปแบบเฉยๆดื้อๆแบบนั้นแหละนะมันไม่มีว่าแบบเราได้เงินรางวัลหรือว่าเราได้นู่นได้นี่เนี่ยครับคือผมอยากเล่นต่อนะเว้ยคุณผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าเกิดเล่นไปแล้วอัดไปแล้วเนี่ยมันจะ bug อีกตอนไหนนะครับเพราะว่ารอบที่ผมเล่นไปทั้งหมดเนี่ยมันก็สามรอบแล้วนะครับที่มัน bug มีอยู่สองรอบเนี่ยครับที่ถ่ายให้คุณผู้ชมดูแล้วก็มีอีกหนึ่งรอบนะครับที่ผมนั้นไม่ได้อัดผมแบบนั่งเล่นแบบเม้มเลยให้มันไปถึงรอบสุดท้ายเร็วที่สุดนะครับสรุปมันก็มา bug ที่รอบสองแล้วเมื่อกี้มันก็มา bug ที่รอบสามอีกผมก็เลยขออนุญาตถอนตัวออกจากการแข่งขันในครั้งนี้แล้วกันนะเพราะเกมพี่มัน bug เยอะมากเลย